못해.
알았 어.
응? 닭มันพิซซ่า닭 끔 먹어. 괜찮아?
야, 오랜만에 먹는데.
계속 닭 먹어도 돈 없어.
알 았
อืม
아?
어.
กินข้าวเหนียวกับ
고기 계속 먹어 안 돼.
알아 서요. 알았습니다. 해야 지.
야채 알았어. 야채 계속 아, 엄마랑 아빠랑 야채 먹어 같이 먹자고. 싫어 싫어 안 돼.
아,
그지? 이모 한테 약속해.
아, 아.
아.
อ่ามันว่ายังไงยังบ่ยากมันเว้า
มึงเรามึงรอมึงรอ 생칠 써 서
อืม
ยังได้มันบ่กินมันว่ายังบ่ยากมันเว้าจากสลาดบ่รู้บ่ปฏิเสธได้แต่ว่าให้เป็นได้
야 채.
อ่ะ
อันมันมันมัน
ยาแชะ
หิวเลยมันบ่กินมันสิว่า
อืม
야채.
อันเพกูพามันสิบอกลูกกูจะจีเจ้าเจ้ามันบ่เว้าได้ว่าอันนี้พวก
วันนี้
อายายบินกินส้มตำหน่อยสิ
ญาติเนาะญาติเนาะ
หืเนี่ยส้มตำเนี่ย
ร้านพุ่งกลางกัน
귀찮은데.
เซ็งแบบว่าโลโล
มกบะส้มตำ
ร้าน
ก่อนนะมึงเป็นวัด
ฮะ กินส้มตำปะ
ร้านพุ่งกลางหมูกระทะเนี่ยก็ยกเลิกกิจการแล้วบุกบุกก็ที่ยกเลิกกิจการคือบ่มีเลยสุร้านทางบุกบุกกับวันนี้ใช่กูจะไปหาเบิ้งไว้ไว้
อืม
ไปบ่ได้เนาะมันก็มีเมินหลายอย่างเนาะมึงมันยาก
ร้านเขาเซ็งไปแล้วบ่
บ่เอามันไปเอาบ่ได้ดอก เพราะว่าค้าของค้าอย่างมันหลายมันหลายซ่อนกูจะไปเอา
อืม โอ้
โอ้ยอย่าไปสิงโตเศร้าเศร้ามันเหมยแต่ได้มันเศร้ามันใส่คนหลายอย่าไปคิดการกันง่ายร้านหมูกระทะเอาร้านน้อยๆอ่ะ
ร้าน
아우.
อืม
กูก็บอกมาคนตึกเมื่อวานเนี่ยมาบอกขยายร้านขยายร้านกูก็เซ้ยกูเฮ็ดหูโทษลมสู้ท่อท่าได้ก็ท่าท่าบ่ได้สุยืนเข้าแถว
อ่า
ยืนเข้าแถวข้างนอกต่อไป
กูบ่เอาร้านใหญ่ได้บ่นี่
ร้านนั้นเนาะร้านมึงอยู่นี่ยังอ่ะ
กูอยู่ของกูนี่
บ่เพิ่น
응?
กินส้มตำเร็วลูกแซ่บบ่แซ่บบ่ส้มตำอ่ะ
하트.
ฮะ
มามาไกลๆ
แซ่บบ่ส้มตำ
난 이 차팔 밥이 약
สั่ง
อืมกินข้าวเหนียวเนี่ย
간 동그랗 게
ชอบข้าวเหนียว
이게 뭔 것 같아?
ตำไก่สองตัว
อ่า
이게 뭔 것 같아?
คัดฮัตเตอ
맞아.
หัวใจหัวใจ ล้างมือแล้วบ่
했어!
เออ
뭘 자꾸.
ล้างมือแล้วก็กินส้มตำนี่
อืมสร้างเอา
แซ่บมันอย่างมีจุจีมีผักหลายอย่าง
초밥.
อืมเอาเอา
ไก่ขาวอันนั้นนี่
ขาไก่ทำยังยังยัง
เขากินแบบนี้มาท่าท่าไก่ท่าไก่
พากินแล้วเร็วจะพากินขาไก่
ทงทงทักสิบ
เผ็ดมือไปล้างมือมา
อืม
ไก่มาแบบนี้
ไก่มาย่างไก่ เดี๋ยวไปดูไก่ก่อน เอารถมาให้พี่สาว เจิมให้ รถคันใหม่ รถคันใหม่เอามาให้พี่สาวเจิม เอามาร้านไทยแซ่บดี
머리를 어떻게 묶은 거 야?
อื้อทำไมเล่าอื้อร้านไก่ก็ยังไม่มา ไปล้างมือไป